จัดไปหนึ่งมิลลิกุย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว bunnynew ทุกคนนะครับผม หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ทำทีมใหม่เนาะ ก็ได้ซื้อนักเตะเข้าร่วมทีมนะครับ เป็น full team ลิเวอร์พูลเนาะ ก็จะมีเฟอร์มิโน คูตินโญ่ มาเน่ แล้วก็อาบาเมยังนะครับผม อ่า นี่ครับ ผมก็ได้ไปลองทำแผนใหม่ดูนะ ก็จะเป็นแผน สี่หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับผม หลังก็จะมีตามนี้ครับ สี่ ตัวนะครับผม แล้วก็กองกลางก็จะเป็นคูตินโญ่นะ หน้าก็จะ สี่ ตัวนะครับ ก็จะเป็นซาร่า เฟอร์มิโน อาบาเมยัง แล้วก็มาเน่นะครับผม ซึ่งผมก็ได้เอาไปลองเล่น อ่า Manager Ranking เนาะ ซึ่งมันสุดยอดมากนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาลองเล่นให้เพื่อนๆดูกันนะครับ อ่า นี่ครับ สังเกตว่าชนะรวดเลยนะ อืม นี่ครับ สิบสาม ตาติดเลยนะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้นะ แล้วก็ไม่ได้ชนะ หนึ่งศูนย์ แบบชนะเฉียดฉิวนะ ยิงมากกว่า สอง ลูกทุกแมตช์เลยนะครับผม สำหรับแผนนี้นะ อืม วันนี้ก็เลยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ลองเอาไปเล่นกันนะครับผม อ่า นี่ครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาลองเล่นให้เพื่อนๆดูสักหนึ่งแมตช์นะครับผม เราจะมาดูกันว่า ผมจะชนะอย่างที่ผมพูดหรือไม่นะครับผม โอเค กดเข้าไปแล้วครับ เนี่ยครับ สังเกตนะครับว่าชนะ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ซึ่ง อ่า ไอที่แพ้ไป สอง แมตช์นะครับผม แพ้จากแผนเก่าเนาะ อืม จากแผนนี้ที่ผมเพิ่งปรับมาเนี่ย ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผม เริ่มเกมแล้วครับ เราก็เลือกเจอทีมที่สแต็กสูงสุดให้ดูเลยนะ ใน สาม ทีมที่มันสุ่มให้มานะครับผม อ่า นี่ครับ เราก็ปรับแผนเป็นเกมบุกนะ สังเกตว่าทีมของเราจะเคลื่อนที่ได้ดีมากนะครับผม สังเกตนะ อืม เกือบโดนยิงนะครับ คาริอุสเปิดมาแล้วนะ มาติดลบเล่น มิลเนอร์นะครับผม ยังต่อบอลกันอยู่นะ จากที่ผมได้ลองเล่นแผนนี้เนาะ อ่า ไอ้เจ้าอาบาเมยังกับเฟอร์มิโนเนี่ย มันฟอร์มค่อนข้างดีนะครับผม โอเคนำมาแล้วนะครับ จากซาร่านะ คือแบบกองหน้านี่แบบถือว่าสุดจริงๆนะครับผม สำหรับนี้ สำหรับแผนนี้นะ คือวิ่งทะลุกองหลังนะ บ่อยมากนะครับผม หาช่องดีมากนะครับ ผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จกับการซื้อตัวนะ อืม นี่ครับ สังเกตนะครับ อ่ะ สวนกลับไปแล้วครับ นี่เฟอร์มิโน่ครับ อืม เรียบร้อยครับ วิ่งฉีกทะลุกองหลังเลยนะครับผม เมื่อกี้นะ นี่ครับ นำไป สองศูนย์ แล้วนะ ครึ่งแรกนะครับผม เพื่อนๆก็สามารถเอาไปลองเล่นกันได้นะครับ ซึ่งผมส่วนตัวเนาะก็ไม่ค่อยมีเวลาได้เล่นเยอะนะครับผม อันนี้ก็มาลองเล่นดูนะครับ มันก็ค่อนข้างใช้ได้นะ อ่าถ้าผมมีเวลาก็จะเอาไปลองเล่นในคอมดูนะว่า ในคอมเนี่ยมันจะ ฟอร์มเฟี้ยวฟ้าวมาในโทรศัพท์หรือเปล่านะสำหรับนักเตะ full team ลิเวอร์พูลของผมนะ อืมโอเคครับสวนกลับไป แต่ผมรู้สึกปลื้มปิติครับเฟอร์มิโน่มากเลยนะครับผมสำหรับการซื้อบวกห้ามานะ ผมว่าฟอร์มมันดีมากนะครับผม ฟอร์มดีกว่าสแต็กครับผม <laughs> ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะ อืม ตอนนี้ก็ สองศูนย์ อยู่ครับ นาทีที่ แปดสิบสาม แล้วนะ นี่ครับ มาเน่ อื้อหือ ยิงหลุดกรอบไปนะครับผม ครับ ไม่เป็นไรครับ นาทีที่ แปดสิบเก้า แล้วนะ มิลเนอร์เปิดบอลครับ นี่ครับ ปาดไม้ซาร่า และคูตินโญ่ซัดเข้าไปครับผม อืม แมตช์นี้นะครับก็ชนะไป สาม ประตูต่อศูนย์นะครับผม โอเคครับ เพื่อนๆก็คงจะได้เห็นกันแล้วนะครับผม กับการเล่นนะ อ่ะ นี่ครับ ยิงเข้ากรอบ สี่ ลูกนะ เป็นประตูไปถึง สาม ลูกนะครับผม ครองบอล ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ ฟาวล์ หนึ่งครั้ง คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด นะครับผม อ่า นี่ครับ สังเกตว่าชนะรวด สิบสาม ครั้งนะครับผม สำหรับการเล่น อ่า Challenge Arena นะครับผม มันก็จะได้ไอเทมด้วยเนาะ อืม ครบ สิบ แมตช์นะครับ เราก็จะได้ไอเทมมาเปิดกันนะครับ สำหรับในโทรศัพท์นะครับผม แล้วก็เมื่อครบ สิบ แมตช์นะครับ มันจะให้เรารอเนาะ เพื่อรีนะ แต่ถ้าเรามี เอฟ ซี ก็สามารถใช้ เอฟ ซี ได้เลยนะครับผม ประมาณ หก ชั่วโมงนะ อืม ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นไอเทมนะครับ สิบ แมตช์ที่เราได้มา ซึ่งมันก็จะสุ่มให้เนาะ ผมก็ได้มาเป็น อ่า ไอเทมเงิน ห้า เอ็ม นะครับผม อ่ะ เปิดเลยครับ อืม สิบ แมตช์ก็เล่นแค่แป๊บเดียวเนาะ ประมาณ สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีนะครับ ก็ได้แล้วนะ นี่ครับ สำหรับแผนนี้นะครับผม เพื่อนๆก็สามารถเอาไปลองใช้กันได้นะ ถ้าชอบถูกใจไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีแผนอะไรก็เอามา